การกินยาคุมนะคะเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ แต่คนมักจะทานผิดไม่รู้ทำไมนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเภสัชจะมาสอนการทานยาคุมนะคะ ชนิด ยี่สิบเอ็ด เม็ดและ ยี่สิบแปด เม็ดนะคะ ซึ่งเป็นประเภท combination pill นะคะ ก็คือประกอบไปด้วยฮอร์โมนทั้งหมด สอง ชนิดนะคะ ก็คือโปรเจสตินนะคะ แล้วก็เอสโตรเจนนั่นเองค่ะ มาที่ชนิดแรกกันเลยนะคะ ชนิด ยี่สิบเอ็ด เม็ดเนี่ยเขาประกอบไปด้วยเม็ดฮอร์โมนนะคะ ทั้งหมดเลย ยี่สิบเอ็ด เม็ดค่ะ วิธีการทานก็คือเริ่มรับประทานนะคะ ตั้งแต่เม็ดแรกเนี่ยจนถึงเม็ดที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วันเนาะ แล้วก็จะมีการหยุดยานะคะ ทั้งหมด เจ็ด วันนะคะ เมื่อครบ เจ็ด วันแล้วเนี่ยให้เริ่มแผงใหม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ประจำเดือนเนี่ยก็จะมานะคะในช่วงที่เราหยุดยานั่นเองค่ะ และแบบต่อไปนะคะ แบบ ยี่สิบแปด เม็ดนะคะ เขาจะมีเม็ดฮอร์โมนทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เม็ด เม็ดแป้ง เจ็ด เม็ดนะคะ รับประทานต่อเนื่องกันเลยค่ะ ในทุกๆวันนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบแปด วันนะคะ เมื่อหมดแผงแล้วเนี่ยสามารถเริ่มแผงใหม่ได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องหยุดยานะคะ แล้วก็ประจำเดือนเนี่ยจะมาในช่วงที่เราทานเม็ดแป้งนั่นเองค่ะ การเริ่มทานครั้งแรกในแผงแรกนะคะ เริ่มทานเม็ดแรกนะคะ ภายใน ห้า วันแรกของการมีประจำเดือนค่ะ ก็คือถ้าจะให้ดีนะคะ ก็คือวันแรกของการมีประจำเดือนเนี่ยสามารถเริ่มทานเม็ดแรกได้เลยนะคะ แล้วก็ต้องทานติดต่อกันทุกๆวันนะคะ ในเวลาใกล้เคียงกันหรือถ้าเป็นเวลาเดียวกันเนี่ยจะดีที่สุดเราอาจจะมีการตั้งปลุกมาทานกันนะคะ หากมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยในส่วนของยาคุมอื่นๆนะคะ สามารถถามในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ หรือว่า walk in เดินมาถามเภสัชที่หน้าร้านนะคะ สยามฟาร์มาซีได้เลยค่ะ แล้วก็หากใครนะคะมีคำถามว่าหากลืมทานยาคุมเนี่ยจะต้องทำยังไงต่อนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้เลยค่ะ